ไปดูท่านรองนายกนะฝ่ายความงอนแง่นที่เรารักมากนะคุณสุเทพเทือกสุบรรณว่ายังไงถึงการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องการเสียชีวิตนะเมื่อตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่านะครับก็กำลังตรวจสอบอยู่แต่ก็ทราบนะว่ามีการปะทะกันตลอดทั้งคืนแต่เป็นการใช้อาวุธประจำกายในการสู้รบโดยมีเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้รับบาดเจ็บสุเทพบอกว่านะครับพอมีการหยุดยิงแล้วแต่ยังปะทะเนี่ยยังไงสุเทพบอกว่าถ้ามองในแง่ดีเนี่ยนะยังอุตส่าห์มองในแง่ดีได้นะพี่น้องเจรจาหยุดยิงจูบกันละจูบกันละปรากฏยังตีเราอยู่เนี่ยนะ บอกว่าถ้ามองในแง่ดีฝ่ายกัมพูชาอาจมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารที่ทหารก็กระจายกำลังตามจุดต่างๆก็เลยไม่รู้นะว่าจะหยุดยิงอะอะไรทำนองนี้นะคือพยายามมองโลกในแง่ดีอะไรก็เสด็จพ่อฮุนเซนก็ดีที่สุดนะใช่ไหมพี่น้องนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยบอกว่า จุดยืนเนี่ย ต้องการยุติความขัดแย้งด้วยการเจรจาแต่ถ้ากัมพูชาล่วงละเมิดอธิปไตยของไทยก็จะตอบโต้และไทยก็พยายามจะให้เกิดความสงบและยืนยันไม่ได้ยิงก่อนนะครับแต่ที่มีการมองว่ากัมพูชาอาจจะเล่นสองหน้าก็ได้สุเทพก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ทั้งนั้นว่าเขาจะเล่นบทจูบบทเจรจาอย่างหนึ่งแต่อีกทีหนึ่งก็มาระดมยิงใส่เราไอ้เล่นสองหน้านี่ก็คุ้นๆนะครับพี่ไกด์มันก็เหมือนกับในรัฐบาลนี้หรือเปล่าที่คนหนึ่งเล่นบทโหดคนหนึ่งก็เล่นบทพ่อพระเทพบุตรรูปหล่อใช่ไหมนะอ้าวลองฟังเสียงของคุณสุเทพกับความเห็นเรื่องนี้มีไหมไม่มีนะอ้าวไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสาเหตุของการเกิดการปะทะกันเมื่อคืนนี้ก็มีหลายฝ่ายที่คาดการไปส่วนหนึ่งก็มองโลกในแง่ดีอย่างคุณสุเทพว่าสายบังคับบัญชามีการสื่อสารที่ผิดพลาดตรงนี้เขายังไม่รู้ว่าหยุดยิงเลยยังระดมยิงมันก็แปลกนะกัมพูชาทำไมถึงสื่อสารไม่ได้ทั้งๆที่อาวุธยุทโธปกรณ์ก็เริ่มที่จะทันสมัยขึ้นมาบ้างเหมือนกันเพราะว่าไปเอามาจากประเทศหลายประเทศแต่บางฝ่ายก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของ
อ่า ไม่มี
ทหารกัมพูชานะมีข่าวออกมาเหมือนกันนะพี่ไกด์ที่เมาสุราแล้วก็เลยยิงเข้ามานะพี่น้องนะครับอันนี้ก็มีรายงานข่าวอย่างนี้เหมือนกันก็คงจะต้องให้ทางการการข่าวของเราไปเช็คให้มันชัดว่าเป็นยังไงคือเขาบอกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเมาเหล้า แล้วก็ มีความโกรธแค้นอยู่แล้วแน่นอนละมีการปะทะกันก็โกรธแค้นกันก็เลย ยิงเข้ามาใส่ก็เลยเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นอันนี้ต้องเช็คให้ดีๆนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็แต่ละข่าวที่ออกมาก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ
แหมแต่จริงๆในส่วนของผู้บังคับบัญชาแต่ละหน่วยเนี่ยน่าจะมีการดูตรงนี้ได้สามารถน่าจะควบคุมได้นะคะค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการเจรจาเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อวานนี้นะคะที่มีการพูดคุยกันเนี่ยก็มีทั้งสื่อมวลชนต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการรายงานข่าวเรื่องนี้นะคะ ก็บอกว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยถือว่าเป็นการปูทางไปสู่การเจรจาระหว่างนายกรัฐมนตรีของสองประเทศในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่อินโดนีเซียเดือนหน้าด้วยนะคะ สถานีโทรทัศน์ บี บี ซี สำนักข่าวรอยเตอร์ แล้วก็สำนักข่าวซินหัวของจีน แล้วก็อีกหลายสำนักก็รายงานบอกว่าสถานการณ์ที่พรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเงียบสงบหลังจากทำข้อตกลงหยุดยิงนะคะ และนี่ก็เป็นภาพจากสถานีโทรทัศน์ ซี ที เอ็น ของกัมพูชานะคะ ถ้าอยู่ทางบ้านก็จะเห็นนะคะ ก็มีการเผยแพร่ภาพการประชุมระหว่างพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่สอง กับพลเอกเจียมอนผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สี่ของกัมพูชา ที่บ่อนโอเสม็ด อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้นะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็หารือกันประมาณ สี่สิบ นาที แล้วก็มีข้อสรุปว่าจะเปิดพรมแดนอีกครั้งเพื่อให้ผู้อพยพกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัย หลังจากนั้นทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ย หลังจากที่ทหารทั้งสองฝ่ายก็มีการปะทะกันมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์ ทั้งสองฝ่ายก็จะหยุดยิงแล้ว แต่ก็จะยังตรึงกำลังทหารไว้ในพื้นที่นะคะ ผู้นำทหารของทั้งสองฝ่ายที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งเกิดความขัดแย้งจะร่วมโต๊ะเจรจากันเป็นประจำด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกันนะคะ นี่ขนาดบอกว่า ร่วมโต๊ะกันเป็นประจำแล้วนะพี่น้องนะ
ครับ นะไม่รู้ผิดฝาผิดตัวอย่างที่ข่าวเขาว่าหรือเปล่านะฮะก็เลยกลายเป็นภาพที่ คนดูแล้วแทนที่จะดูโอ้โหไปเจรจากันน่าเกรงขามเหลือเกินกลายเป็นภาพที่ตลกโปกฮาไปแทนใช่ไหมครับพี่น้องและภาพนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะฮะกับการเจรจาของพลโทธวัชชัยสมุทรสาครในเรื่องของการหยุดยิงเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่มีการปะทะก็คราวนี้จะเอายังไงกันก็คงจะต้องดูบางคนคิดถึง พลโทกนกใช่ไหม <laughs> ที่ ที่อยู่ที่พระวิหารที่ที่ตอนนั้นที่นำกำลังไปที่พระวิหารนะฮะ
ค่ะ ค่ะ มีมีโฆษกของรัฐบาลกัมพูชานิดนึงนะคะ
ดูเรื่องของ ครับครับครับ
นายไพศรีพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าฝ่ายกัมพูชารู้สึกยินดีกับข่าวการหยุดยิงนะ ถือว่าเป็นการปูทางไปสู่การเจรจาระหว่างนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาเดือนหน้านะคะเอ่อก็บอกว่ารู้สึกยินดีแต่ก็ยังคงยิงเข้ามานะคะ ส่วนนายมาร์ตี้นาตาเลกาวารัฐมนตรีต่างประเทศอินเซียในอินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียนก็บอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของไทยนายกสิทธิ์พิรมเนี่ยนะคะ ในการเจรจากันที่กรุงจาการ์ตาก็มีการเห็นพ้องกับเงื่อนไขต่างๆในการตั้งคณะผู้สังเกตการอิสระแต่ว่ายังต้องรอดูสถานการณ์ก่อนที่จะรับรองข้อตกลงต่อไปนะคะ
ครับคณะผู้สังเกตการอิสระจะจะมาได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ายังมีการยิงกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะบอกหยุดยิงแต่ก็ก็ก็มีการยิงและขณะเดียวกันเนี่ยการมาสังเกตการในพื้นที่เนี่ยบางฝ่ายก็วิเคราะห์ว่ามันยังไม่ใช่ใช่สงครามอ่ะถึงจะให้คนเข้ามาสังเกตการมันก็เป็นแค่การปะทะกันแล้วกลาโหมกองทัพบกจะว่ายังไงพอฟังเสียงจากผบ.ทบ.วันนี้ที่ที่อ่านไปก่อนหน้านี้นะครับก็บอกว่าไม่เห็นด้วยแหละแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นอาจจะต้องทำนะก็ก็อันนี้เป็นเสียงที่แตกต่างกันระหว่างกระทรวงต่างประเทศกับทางกลาโหมนะฮะ
อันนี้ก็เป็นค่ะ